โรงเรียนเทศบาล1คลองแหอัจฉริยะ เสนอ โครงการนิทานเสริมคุณธรรม เรื่องฟ้าใสกับความรับผิดชอบ เช้าวันอาทิตย์ บ้านน้องฟ้าใส
น้องฟ้าใส น้องฟ้าใสอยู่ไหนคะลูก
หนูอยู่นี่ค่ะคุณแม่ คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
น้องฟ้าใสช่วยไปซื้อของให้แม่ได้หรือเปล่าคะลูก
ได้สิคะคุณแม่ขา
แม่ให้เงินหนูไป100 บาทนะ ซื้อของตามรายการในกระดาษที่แม่จดให้เลยนะคะลูกขา
ค่ะ หนูไปเลยนะคะ น้องฟ้าใสรีบเดินออกจากบ้านเพื่อมุ่งหน้าไปยังตลาดใกล้ๆลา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 ไหนดูหน่อยสิคุณแม่ให้ซื้ออะไรบ้าง กล้วยหอม20มะระ20แตงกวา20น้ำมัน40ลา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  ระหว่างทางที่เดินไปนั่นเอง ตลาดอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดินซะเหนื่อยเลยเรา เอ๊ะ นั้นร้านขายของเล่นเปิดใหม่นี่นา ลองเข้าไปดูสักหน่อยดีกว่า โอ้โห มีแต่ของเล่นที่อยากได้ทั้งนั้นเลย เอ๊ะซื้อสักนิดคงไม่เป็นไรหรอกนะ ที่เหลือเราก็ซื้อของให้แม่ เชิญเข้ามาดูข้างในได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ น้องฟ้าใสออกจากร้านขายของเล่นมาถึงร้านขายของในตลาด
ว่าไงจ้าหนูน้อย
หนูมาซื้อของให้คุณแม่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะคุณป้า
ไหนป้าขอดูกระดาษหน่อยสิ ไหนป้าขอดูเงินหน่อยว่าพอไหม
คือ หนูเอาเงินไปซื้อของเล่นหมดแล้วค่ะ
อ้าว งั้นค่อยมาใหม่วันหลังแล้วกันนะหนู
แย่จัง แม่จะว่ายังไงบ้างเนี่ย เมื่อน้องฟ้าใสกลับมาถึงบ้าน
น้องฟ้าใสขาไหนของที่แม่ให้ไปซื้อคะลูก
แม่คะคือหนูเอาเงินไปซื้อของเล่นหมดแล้วค่ะ
น้องฟ้าใส ทำไมลูกไม่มีความรับผิดชอบเลยเนี่ย อาทิตย์นี้นะคะ แม่จะไม่ให้เงินค่าขนมลูกแล้วนะจำไว้ด้วย
ไม่น่าเลยเรา ทีหลังไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ความรับผิดชอบหมายถึง การทำงานที่เราได้รับมอบหมายให้สำเร็จรุ่ร่วงอย่างมีประสิทธิภาพ เด็กๆควรมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ไม่ควรเอาแต่ใจทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ